สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับเราสองคนครับ
สวัสดีครับ ครับผมเราก็มีเบื้องหลังของละครทะเลเดือดมาให้ชมกันครับไปชมกันเลยครับ
ชมกันเลยครับ
โค้งสุดท้ายของละครทะเลเดือดเข้มข้นทุกฉากทุกตอนสำหรับใครที่ลุ้นว่าเมื่อไหร่ฝั่งพระเอกนางเอกจะรู้ความจริงสักทีว่าคนร้ายตัวจริงคือจ่ายงคนใกล้ตัวนี้เองบอกเลยว่าคืนนี้ความจริงกระจ่างชัดตัวตนถูกเปิดเผยแล้วค่ะซึ่งหลังจากที่รู้ความจริงลุยแดเนียลและนิตยาก็ไม่รอช้าตามไล่ล่าจ่ายงทันทีเบื้องหลังฉากนี้ลุยเฮสทัพทีมบัญญารินและพีททองเจือซักซ้อมคิวบู๊กันหลายรอบกันพลาดเพราะในฉากต้องมีแท่งเหล็กพุ่งเข้าใส่ต้องอาศัยจังหวะให้เป๊ะแต่ละคนบอกเลยถึงจะได้แผลบ้างแต่เล่นเต็มที่เพื่อคุณผู้ชมจะได้มันถึงใจค่ะ
ติดตามปั๊บ แน่น
ปกติจะไม่ค่อยนึกถึง stunt นะแต่วันนี้นึกถึง stunt <laughs> น่าจะมีคนมาแบบช่วยเบาแรงบ้างเพราะว่าบางทีเล่นกับน้องๆเนี่ยบอกเลยว่ายากเพราะว่า safe อะไม่อยากให้เจ็บตัวกันซึ่งพี่เล่าให้ฟังว่าปกติที่พี่เล่นของช่อง7เมื่อก่อนแอคชั่นเนี่ยเจ็บตัวทุกวันไม่ได้เจ็บจากล้มหรือกระแทกเจ็บตัวจาก interactive ต่อสู้หนักมากตอนนี้ก็เล่นก็ safe น้องไม่อยาก คือไม่อยากโดนตัวกันจริงๆนะหลีกเลี่ยงก็ยากพอสมควร
อย่าพลาดชมทะเลเดือด3ตอนสุดท้ายศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับผมและช่วงหน้ากลับมาชมเบื้องหลังละครเรื่องเผาขนครับ
กลับมาช่วงนี้ครับมีความมันจากละครเรื่องเผาขนมาให้ชมกันครับ
เตรียมรับความมันสนั่นหน้าจอกันได้เลยค่ะเพราะแต่ละฉากแต่ละตอนในละครเผาขนเล่นใหญ่จัดเต็มถึงใจผู้ชมแน่นอนโดยเฉพาะฉากไล่ล่าของสองพระเอกเข้มหัสวีและออฟชนะพลฝั่งโจรค้ายากับตำรวจฝีมือดีเปิดฉากปะทะกันเมื่อไหร่มีเรื่องให้ลุ้นกันทุกครั้งแก๊งสาวๆเรื่องนี้ก็ฝีมือฉมังค่ะนางเอกใหม่การ์ตูนนัชชาถึงจะบู๊เรื่องแรกแต่ลีลาเด็ดไม่เบามาพร้อมกับแก้มยานิสาเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลุยได้ทุกเมื่อบอกเลยว่านี่เป็นการบู๊แนวใหม่ของค่ายโคลิเซียมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ในเรื่องเราจะต้องแบบปะทะกันตลอดอยู่แล้วพอได้เจอมันก็เหมือนกับว่าตำรวจจับโจรนั่นแหละก็ลื่นๆดีครับ ครับผม
ไปถึงพื้น
ตัวลื่น ตัวเงา
พอมันได้เล่นมันก็มันอยากไปเรื่อยๆนะพี่เอานะมันก็ไปเรื่อยๆมันสนุกดีครับมันเหมือนการออกกำลังกายแหละครับแต่ก็เหมือนในรูปแบบของแม่ไม้มวยไทยหน่อย
อยากให้เห็นภาพสวยๆแล้วก็เห็นเฮลิคอปเตอร์ข้างหลังด้วยเดินถือปืนมันเป็นเหมือนแบบฉากแบบในหนังเลยอ่ะ
ก็อย่างนางเอกอย่างพี่ออฟอย่างน้องแก้มอย่างผมอย่างเงี้ยการเปิดตัวคือรุนแรงมาเลย แล้วทุกคนจะได้เห็นมุม dark ๆแล้วก็มุมทั้งขาวๆไว้ ต้องรอดูครับสนุกแน่นอนบู๊ระห่ำสมบูรณ์ แน่นอนครับ
เผาขนเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ 20:00 นนะคะ
สวมหน้ากากให้มิดชิด
ช่วยกันสู้โควิดจากสสส
วันนี้นะครับเราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เหมาทั้งเรื่อง เส้นทางบันเทิงขอบคุณครับ
ว้า ว้า โอเค ดูหน้าสองสาวกัน ดูดูดู
เขาทำอะไร
เขาทำอะไรวะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก